สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้เฮาก็มีเมนูง่ายๆครับพี่น้อง เพิ่งเลิกงานครับ เมนู ข้าวปุ้นครับพี่น้องข้าวปุ้นตีนไก่ครับใส่น้ำยาบ้านๆครับ มาครับพี่น้องเครื่องโลครับเครื่องโลจัดเน้นๆเลยครับ มาครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับผักแกล้มก็มีหลายอย่างครับ มาเลยครับ ตีนไก่ก็มีพี่น้อง ตีนไก่ แซ่บๆเบิ่งครับผมมีกินหมดบ่ มาละครับ
นี่แต่ใช้ซอสมาขอบคุณ
บรรยากาศครับอยู่ในห้องครับเพิ่งเลิกงาน ผักอีตูพี่น้อง มันก็หอม ทำยังไงครับ น้ำยาแล้วครับ แม่เฮ็ดให้ครับ เพิ่งเลิกงานมาครับ อาจจะมีเสียงรถ ขี่กายไปไกลมากครับพี่น้อง ครับเป็นเมนูง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดกินได้ครับ น้ำยาบ้านๆ ขออย่าใส่มือ ตีนไก่ครับพี่น้อง เปื่อยๆ ต้มเปื่อยๆพี่น้อง บ่รู้ว่าสิหมดบ่เด้อครับ ผักก็เป็นสวน หาเก็บเอานำบ้านครับ ตีนไก่เปื่อยๆพี่น้อง อันนี้ผมก็บ่รู้ว่าผักหยังครับ แต่มันหอมครับ ผักเอามาหลายพุ่นพี่น้อง เพิ่งเลิกงานครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปได้เด้อครับเด้อพี่น้อง บ่าวดิวก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ